วันนี้ ผม ต้อง
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านด้านบนเวทีด้วยนะคะ เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็น่าประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านอาจารย์นายแพทย์ศักรินทร์อัศยคุณค่ะ ซึ่งเป็นพี่ชายของเจ้าบ่าวของเรานั่นเองนะคะ และแพทย์หญิงปริยนุชคุณทรงเกียรติค่ะ ให้เกียรติในการร่วมแสดง piano นะคะ และเป่า saxophone เพื่อมอบเป็นของขวัญพิเศษสำหรับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่วันนี้มาร่วมเป็นสักขีพยานรักค่ะ และร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้อีกด้วย รวมถึงเป็นการแสดงการต้อนรับเจ้าสาวนะคะ เข้าสู่ครอบครัวอัศยคุณอีกด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านด้านบนเวทีอีกครั้งนึงค่ะ และขอบคุณนะคะ